สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Layza Racing เช่นเคยนะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทาง Yamaha และก็ยาง Pirelli นะฮะที่อนุเคราะห์ให้เรานะครับ ได้เข้ามาพาชม pit walk กันนะครับ ซึ่ง pit walk นี่ก็จะเปิดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันนะฮะ ซึ่งวันนี้เร็วขึ้นมาหน่อยก็คือ สิบโมงครึ่งเกือบตื่นไม่ทันนะฮะวันนี้ โอเค นี่คือสปอนเซอร์ของเรานะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้
ร่วมเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้กับนักแข่งไทยทั้งสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทัชกรบัวศรีครับ
เดี๋ยวพา ชม pit World Superbike กัน นะครับปีที่แล้วผม ผมไม่ได้ทำคลิปพาชมอ่ะเนาะ
วลิศทองนพคุณครับ
วันนี้ก็จะพาชมแล้วกัน อ่า นี่ก็จะเห็นเป็นทีม
ก็
ยามาฮ่า
เป็น
เดี๋ยว
นักแข่งไทยเป็นน้องๆเยาวชนนะครับ
เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกัน ขออนุญาตนะครับ คุยกันได้เลยครับ
จบพอดี
เดี๋ยวว่าดี เดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
กำลังจบ
ค่ะก็สนามนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าอ่าเป็นครั้งแรกในการแข่งขันรายการระดับโลกนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะยากมากๆทั้งเรื่องการปรับตัวเรื่องรถเรื่องอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะก็สนามนี้เป็นประสบการณ์เพื่อรอติดตามอนาคตดีกว่า <laughs> ค่ะ
อืม ครับ อ่า ตอนนี้รถกับคนนี้เป็นหนึ่งเดียวกันหรือยัง
อ่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอ่าตาลใช้เวลาอยู่กับรถคันนี้น้อยมาก
อ่าอ่าถามหน่อยกี่วันครับอยู่กับรถคันนี้ สองวัน โอ้โหตอนนี้เวลาที่ทำ
สองวันที่ที่ได้มา
ได้เท่าไหร่ครับ เวลา
สี่สามศูนย์ค่ะ ตอนนี้ก็ค่อยๆปรับเรื่องรถให้เข้ากับตัวให้เร็วที่สุดนะคะ
สี่สามศูนย์
เพราะว่าอ่าสนามนี้ไม่สามารถที่จะเอารถคันเก่าแข่งได้ ต้องเป็นรถตัวใหม่ล่าสุดเลย
ครับ อ๋อ แล้วเราใช้เบอร์อะไรครับ
สี่สิบหกค่ะ
เบอร์สี่สิบหกลอซี่เลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ
อันนี้แข่งกี่โมงครับ
อ่าวันนี้แข่งช่วงบ่ายสองค่ะ
บ่ายสองนะครับผม โอเคก็เอาใจช่วยนะครับผม อ่า น้องตาลนะฮะ นี่เลยนะครับผม นักแข่งใช้ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะฮะกับรถแค่สองวันนะฮะซึ่งเราอยู่กับรถเป็นปียังขับไม่ได้เลย นี่อยู่แค่สองวัน ขอบคุณมากครับ ก็คืออยากจะบอกว่า World Superbike ผมก็ก็ดูนะฮะ แต่ซึ่งอ่ายังรู้ไม่ไม่ลึกเท่า MotoGP เนาะผมจะแบบชื่นชอบ MotoGP เป็นพิเศษมากกว่า ส่วน World Superbike ก็จะรู้จักนักแข่งมา สองสามคนนะฮะ เออถ้าเขามีลายเซ็นแจกเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะจัดกิจกรรมให้นะครับ
วันนี้มี ผู้บริหารจาก พี ดี ที ครับ
จะจัดกิจกรรมแจก แต่ถ้าไม่มีก็อดกันนะ
ผู้ที่
เพราะว่าเขาน่าจะแจกกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วสำหรับลายเซ็นนักแข่ง
นำรายการใหญ่ๆอย่าง MotoGP ครับพี ดี ที Thailand Grand Prix พร้อมทั้ง
มีชาวต่างชาติมาเยอะมาก
ในรายการนี้ ก็มีเป็น พี ดี ที Dance Show ด้วยนะฮะ แล้วก็มีบูธกิจกรรมในโซนกิจกรรมของ พี ดี ที ครับตอนนี้ผู้บริหารอยู่ที่บริเวณพิทหมายเลขสองฮะ
อันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะเข้ามา อันนี้เราเข้ามาได้ใกล้แค่นี้นะฮะ
เนี่ยครับถ่ายภาพ
นี่ก็คือโฉมหน้าที่เราเข้าใกล้
ให้พี่ๆสื่อมวลชนครับได้เก็บภาพบรรยากาศฮะ
อ่า บี เอ็ม บี เอ็มซึ่งปี
พี ดีทีนี่ก็
สองพันสิบเก้า นะฮะ ซึ่งกำลังจะเข้ามาในประเทศไทยก็ไปปลายปีนี่แหละ
ให้การสนับสนุนครับเป็นผู้สนับสนุนหลัก
นี่คือใกล้ที่สุดแล้ว
ทำให้รายการมอเตอร์สปอร์ตกับ
สำหรับ บี เอ็ม
พี ดี ที วี อาร์ ไอ ซี Superbike
ยอด สวย
Wild Card ที่ King Road ได้ในการแข่งขันนะครับในรุ่น World Superbike นี่ก็เป็น
เราจะไม่มีภาพเลยเหรอ เราจะมีแต่วิดีโอเลย
แชมป์จากรายการพี
ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะครับ
ดี ทีอาร์
เพราะว่า
ไอ ซีนั่นเองนะครับ
ด้วยเวลาที่เขาให้เดิน pit เนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับ
นีโนซูโอโซปอครับได้มาทำการแข่งขันนะครับผม
โอ้คืออยากอารมณ์คืออยากแบบนี้มากเลย อยาก อยากจะสัมภาษณ์อยากจะโดนสัมภาษณ์ตรงนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะแต่แต่ก็ไม่โดนนะสุดท้ายอย่างเดียว
โอ้ผู้บริหารจากฮอนด้าครับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจครับก็
หรือไม่ก็ เข้าห้องห้องพยาบาลอย่างเดียวตลอดเลยพี่เล
พี่แป๊ะนะครับผม
สัมภาษณ์แต่ห้องพยาบาล
คุณวุฒิชัยครับผมนะครับ
นี่คนนี้ก็คือ
คนนี้ก็คอยสนับสนุนผมอยู่เรื่อยๆครับผม
จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่อสนามช้างเลยก็ว่าได้นะฮะ
ฝากไว้ ผมด้วยนะครับผม
นี่คือพูดง่ายๆก็คือเป็นลูกลุงเนเลยก็ว่าได้ คนนี้ ใช่ลูกลุงเนเลย
คนไหน
คนนั้นไงใส่แว่นไม่
คนไหน
คนที่หน้าตาแบบไทยๆหน่อยนะ เนี่ย
งานนี้ก็จำหน่ายแล้วก็ผลิตรถจักรยานยนต์ครับมากมายครับไม่ว่าจะเป็น
โดมเนี่ยตัวตัวทีเนี่ย
Honda Yamaha Kawasaki ครับ ที่ให้ความสำคัญ
ขอหน้าเจ้าของขอหน้าเจ้าของลูกแล้ว
กับวงการมอเตอร์สปอร์ตครับนำรายการการแข่งขันดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผม Hello คนไทยไหมครับ
เอามาต่อ
ร้อนร้อนครับร้อนจริง
เข้าร่มหน่อยก็ได้นะ
นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นพี่ทหาร
เชียร์ใครครับเชียร์ใครเป็นพิเศษครับ
น่าจะเป็นพี่ทหารอากาศนะไม่รู้พี่แกมาทำอะไร
โอ้เฮลิคอปเตอร์โอ้โห
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เอ่อทำไมไม่ไปขับเครื่องบิน
โอ้มาจากไหนครับ
เนาะสงสัยอาจจะเป็น
ขอยังพอ
มาจาก
ฮอเอาไว้รับเอ่อนักแข่งที่บาดเจ็บหนักไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดประมาณนี้นะ
จังหวัดไหน เอามาจากกรุงเทพ โอ้โหมาส่งคนในกรุงเทพนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
คิดว่าอย่างนั้นนะพี่แกคงไม่แบบ ลามาดูขนาดนั้น
สาวๆทุกวันนี้เขาชอบนักแข่งไม่รู้ไม่รู้ชอบนักแข่งหรือว่าชอบชอบรถ
นะเดี๋ยว เดี๋ยวบอกน้องๆก่อนเผื่อน้องๆไม่รู้จักนะตรงนี้เขาเรียกว่า
ชอบคอเลยครับ
pit walk นะครับ pit walk ก็คืออ่าเราเดินรถอ่าตรงนี้รถออกมา ส่วนมากจะจะให้เฉพาะเป็นทีมงานนักแข่ง
นะครับน่าจะอยู่ในช่วงท้ายของกิจกรรม
นะครับเวลาเรามาแข่งเราก็จะ
Pit Walk แล้วนะครับ
pit walk ตรงนี้ส่วนตรงนี้คือ pit lane pit lane คืออะไร pit lane ก็คือ
เราขอบคุณแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตขอบคุณพี่สื่อมวลชนครับที่มาร่วมกิจกรรมของเราครับแล้วก็เป็นการชมการแข่งขันถ้าบางท่านอาจจะ
ให้รถมอเตอร์ไซค์นะฮะนักแข่งขี่ บริเวณช่องนี้ ห้ามเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเขาก็จะขี่แบบ อ่า pit lane ที่มันดังพับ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 ความเร็วไม่เกินหกสิบนะ
ซื้อบัตรเข้าร่วมกิจกรรม Pit Walk ไม่ทัน
ถ้าเกินหกสิบมันก็จะอันตรายหรือไม่ก็อาจจะโดนอ่าปรับเป็นเงินนะครับสำหรับในกฎกติกาของไทยเราควรจะขี่ช้าๆนะฮะ แล้วก็ห้ามขี่ย้อนสอน
นะครับช่วงท้ายๆครับตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ครับ
นะครับถ้าจะย้อน ก็ต้องอ้อม pit หลังหลังเลนนะฮะตรงนี้ก็คือ
มา เรียนเชิญทุกท่าน เดี๋ยวขึ้นไป ชมการแข่งขันกันต่อ
pit lane ตรงนี้คือ pit walk นั่นเองนะครับ
ครับ
ไปต่อ
อ้าว
หาย
พี่แกไปไหนล่ะ
หายแล้ว
โอ้นู่นพี่แกไม่ทักเราเลยอ่ะโอ้เมื่อไหร่เนี่ยพี่แกไม่ทักเรา
ต้องต้องทักด้วยเหรอ
ทักทัก
รู้จักกันเหรอ
สนิทกับแกอยู่ ก็ขอถ่ายรูปสองครั้งเดี๋ยวมาดูคันนี้เดี๋ยวเราจะย่องให้มันดู โอ้สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายวิดีโอกันครับพี่ นี่
เรสที่สองของรายการครับ
นี่
อี เดมิสุเอเชียทาเลนต์ครับเดี๋ยวได้ไปชม
เฮ้ย ไม่มีลายเซ็น
ไม่มีลายเซ็นนะ
บรรยากาศแล้วก็ความสามารถของน้องๆเยาวชนนะฮะ
เขาคงเหนื่อยนะผมเข้าใจนักแข่งซึ่ง
อย่างเมื่อวานนี้นักแข่งญี่ปุ่นอายุแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะฮะ
ผมไม่ใช่คนดังเหมือน นักแข่งทีมทีมระดับโลกอะนะผมก็เข้าใจนะเวลาพักเวลา
โอ้ถ่ายรูปกันโอเค
ก่อนแข่งมันตื่นเต้นมากซึ่งแบบอยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะขอขโมยนะ
อยากชวน เรา
สองแผ่นแล้วกัน
เขาให้อยู่
ฮะ
เขาให้อยู่
ใช่แต่แต่ก็ไม่ได้ลายเซ็นนะนะเดี๋ยวค่อยเอานะฮะไป
เดี๋ยวค่อยเอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอพี่แกจะจะให้เซ็นให้
ขอบคุณครับ thank you โอ้มีแฟนเป็นคนไทยด้วย
อืม
โอ้ โห พี่พี่พี่เขาเชียร์ใครครับ
นี่ พี่พี่จะรู้จักแต่แบบ
ชอบชอบใครนะ
ทีมดังๆหน่อยนะฮะ
หลายคนเลยอืม
อย่างทีม เออ
โอ้โหตั้งแต่ครับพี่หลายคนเลยนะครับ
อันนี้เมื่อไหร่เขาจะออกมาเซ็นให้ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยังไม่แน่ใจเลยแล้วปกติเขาจะออกมาเซ็นตอนไหนอะ
ใช่
โอ้ตอนนี้ถ่ายวีดีโออยู่นะครับ
เซนโดเซนโด
พี่เขามาจากอังกฤษนะครับส่วนส่วน
ไม่รู้จัก
ก็นี่ไงเซนโดไง
ส่วนคนกลางนี่เป็นคนไทยพูดได้ชัดเลยอยู่จังหวัดไหนครับพี่
เซนโด
กรุงเทพอันนี้มาจังหวัดไหน
เดี๋ยวขอสองแผ่นนะครับ นะครับถ้าไม่มีลายเซ็นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาเอาแบบนี้แล้วกันน้องๆก็จัดกิจกรรมแล้วกัน
แล้วก็มาบุรีรัมย์เลยนะโอ้โห เป็นไงครับมามาเจอบรรยากาศแบบนี้สนุกไหมครับ
แบบนี้ก็ก็สวยลายเซ็นไม่ต้องออกก็ได้ <laughs> ไป ตรงนี้เขาทำอะไร
แต่วันนี้ดู
อ๋อตรงนี้คืออเล็กโลอเล็กโลอเล็กโล
ครับผมขอบพระคุณนะครับ thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อเล็กโลที่ เราถ่ายรูปด้วยเมื่อคืนนะฮะเราพักโรงแรมเดียวกัน
โอ้
พี่เขา
thank you
พี่เขาคุยกันแบบเป็นธรรมชาติมากชวนผมไปกินลาบด้วยหลังจากแข่งเสร็จจะไปกินลาบพาแกไปกินเป็ดด้วย
ครับขอบคุณครับผมน่ารักมากเลยครับ เขามาเชียร์ นักแข่งอังกฤษหลายคนเลยนะครับผมนี่ครับมาจากประเทศอังกฤษครับ
เป็ดที่ทำมาจากไก่
โอ้
โอ้คน
บรรยากาศคึกคักครับสำหรับ World Superbike ปีนี้
อ่ะ เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าจะได้ลายเซ็นหรือเปล่าแต่พี่เลไม่เก็บไว้พี่เลจะให้นะฮะถ้า
มา
เดี๋ยวรอกิจกรรมดู
เออมาถึงจุดเลยบอก ดวงเต็มแล้วเหรอไม่สนติดน้องแล้วดูดีเลย
เอานั่งเอานั่งค่ะเดซ่านั่งนั่งนั่งรออะไรเสร็จ
ตอนนี้เขาเขาทำอะไรครับ
หมดเวลาพี่บอสแล้วนะครับ
ถ่ายรูปกับทีม
เรียนเชิญพี่ๆครับคุณผู้ชมรวมด้วยพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
บอกบอกอธิบายเขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่
เรียนเชิญขึ้นบน grandstand ครับเพื่อที่เราจะ
เขาเขาเขาน่าจะรอนักแข่งออกมา
ชมการแข่งขันนะครับหาครับนกหวีดก็มาครับ
ออกมาประมาณนั้นแหละ
นะเลสทีมต้องไปครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญครับพี่ๆครับ คุณผู้ชมครับ พี่ๆสื่อมวลชนเรียนเชิญขึ้นบน grandstand ครับตอนนี้หมดเวลาของกิจกรรม Pit Walk แล้วนะครับ
พี่เลซ่าก็ยังนั่งงง
ไม่ไม่เราเราไม่ไม่นั่งเรา
เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
เออเราค่อนข้าง นู่นสองคน
โอ้ดู จะมาห้าครับ
ชื่ออะไรนะพี่เลชื่ออะไรนะบอก
มาอยู่ที่
อเล็กซ์โล
พิทหกของอเล็ก
แล้วก็
คนไหน
โลครับอาต้า
คนไหน
ไมเคิล
ยามาฮ่าเวิลด์เอสบีเค
คนซ้ายคนซ้ายขวา
ไมเคิล โอเค นี่ ไมเคิลเวเดมาร์ก
เราจะเป็นไมเคิลฟานเดอร์มาร์ครับแล้วก็อเล็กโลครับ
อเล็กโล เออ
บอกพี่ไอ้ว่าขอสัมภาษณ์
เราเราขอลายเซ็นไม่ได้
ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนะครับผมสำหรับ Pit Walk นะครับผม
เชิญค่ะคนนี้เชิญค่ะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็น
เช็คภาพเช็คอะไรด้วยนะ นี่นี่เลียเลียเลียธนาคารเลีย
อะไรเลีย
พี่เลีย <coughs> ตอนนี้เราจะไปไหนเนี่ยหมดเวลาแล้วเหรอ
เออหมดเวลาแล้ว
พี่หมดเวลาแล้วครับ
ครับผมเพราะว่ารถเขาจะออกแล้วครับ
อันผมอยากกินลาบไหมอยู่นี่ร้านไหนแซ่บเจ้าแนะนำผมเนี่ย
โอ้ตอนนี้มันบอกว่าทีแล้วครับ
โอ้ยบ่แมนดอกเจ้ายักกักหลายร้านไหนแซ่บบอกมาข่อยไปกินลาบเนี่ยเที่ยงเนี่ยข่อยหิวเข่าเนี่ย
เอาอีหลี
ร้านลาบไหม
มันหลายอยู่แต่ว่า
เอาจากร้านมึงเอาจากร้านมึงเอา
มัน บอกไว้บอกจุดบ่ถือนะครับพอตอนนี้บอก
เอาเอาจกโอ้ยก็บ่เคยกินลาบเลยติเดี๋ยวนี้บอกจักหน่อยนะ
ก็เคยอยู่ครับแต่ว่ามัน
บอกถามลุงนี่ก็ได้ลุงร้านลาบร้านไหนแซ่บผมหิวเข่าเที่ยงเนี่ย
โอ้ยแถวนี้ผมบ่ค่อยอยู่ผมอยู่ลำไมมาดถ้าไปลำไมมาดหูอยู่
ลำไม่มาด ไปแล้วไม่มาเลยร้านไหนร้านไหนร้านไม่มาเนี่ย
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวครับรถเขาสิปล่อยแล้วครับ
โอ้ยมีแต่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อย
โอ้ยน้องคือภาษาลาลาบซื้อกับหัวกันบ่บอกกัน โอ้ปวดหัวอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้เอายามาอีกแล้วโอ้
เอาปิดปิดก่อนแค่นี้นะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนเที่ยงจัด เดี๋ยวจะจบจบคลิปก่อนนะฮะก็ ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ดีกว่านี้นะครับ รอดูพรุ่งนี้เราจะมีเวลาที่ได้อยู่กับใกล้นักแข่งหรือว่าได้ลายเซ็นหรือเปล่าสำหรับวันนี้พี่ถ้าไม่มีพี่ก็จะให้เป็นปฏิทินแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัวจริงเสียงจริง
ครับผม
อ๋อนี่แฟน
ครับผม
มีลายเซ็นไหม
มีลายเซ็น
ยังเลยครับผม นะฮะ ก็ <laughs> ขอบคุณมากครับป๋า นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ยังไม่ได้ลายเซ็นนะฮะเพราะว่า นักแข่งต้องการ ความเป็นสมาธิเนาะ นะครับก็ยังไม่ได้เซ็นพรุ่งนี้อาจจะได้เซ็นเพราะอาจจะได้เจอ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะแค่นี้นะฮะ ปิดเลยแล้วกัน
แค่นี้เหรอ
ปิดด้วยครับปิดด้วย
เอาง่ายๆก็ง่ายๆนะ
ปิดเลยปิดเลย